หน้าจืดตั้งแต่เพลงสองเพลงแรกเลยนะ
ใช่ป่ะหนูเช็ดออกหมดเลย
เหงื่อเหมือนเหมือนแบบ เหงื่อเหมือนในขึ้นน้ำไหลเลย เหงื่อไหมขึ้นน้ำไหลเลย
เช็ดออกหมดเลย
ขาประจำอีหลีเนาะเจ้า
ใครบอก ไม่ เปล่าเลย
แต่ว่าเต็มนะขนาดดึกขนาดนี้
อุ้ยเขากินกันถึงตีสี่ตีห้า
เต็ม
ทำไมไม่นอนกันคะ
ตรงนี้ ฝั่งนี้ดีกว่า
ทำไม
เองเข้าไป
ถ้าพอไงแล้วมากินตีหน่อย
ครั้งแรกครั้งที่สองนะฮะแต่ก่อนคือบ่เคยกินเลยแต่ได้ยินแต่แบบเด็กๆพูด
แล้วเขาตีก็มาอีก
ต้องเขาต้องให้คนมาก่อนค่ะเพราะว่าสาขานี้ตอนนี้เขายังมีคิวอยู่คนมาแล้วบอกเองว่าเท่าไหร่
หน้าหญิงมากเลย
ส่งส่งพี่กัด พี่พี่กัดลองส่งพี่กัดให้
บอดเนาะ
หน้าเต็มมาก
แอน
ไม่ก็เอามาเลยเครื่องเสียงมันขนาดห้องมันไม่ได้
มัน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 บ่ได้ขนาดดอกได้เครื่องเครื่องเสียงบ่ได้เอาชุดใหญ่บ่ได้เอา
ไม่ได้เอาชุดใหญ่
เออมันเป็นห้องมันเป็นห้องแบบ
มันประมาณเท่าไหร่สอง
สองคูณสองแหละตู้อย่างละสองใบ
เอาห้องวันเลยนะ
อืมกับไฟก็เอามาให้มันงาม
มาโหลด
อ่าแล้วทีนี้ครับมัน ร้องเพลงมานี่ แต่ว่าผมอยู่คือคือผมขึ้นไปทั้งเวทีซื่อๆผมคือเหงื่อผมออกแบบอันคือมันจืดพร้อมเนาะพื้นดินอ่ะเหมือนกับฝนตกแล้วทีนี้ก็เป็นหลังคาเต็นท์แล้วก็คุมรอบคือโล่งเห็ดไหม ไปเพลงแรกผมกับสิตายแล้วครับหน้าเลี้ยงลงเลี้ยงลง
ทีทีทีแรกก็รู้สึกแบบเอ้ยทำไมวันนี้ไม่เหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกหนูอะแต่วันนี้พ่อ
อืมอืม
พ่อมันมันลอง พ่อหลังจากเพลงอ่ะเหงาใจในต่างแดนอ่ะนั่งเอานั่งเอาเงินเนาะนั่งเอาเงิน เจ๊กมันเลยน่ะ
เจ๊กมวยครับ
พ่อนั่งเอา นั่งเอาเงินนั่นนั่งเอาเงินหลายลูกขึ้นมาวิ่นเนี่ย
อืม
ก็เลยหัวว่าเอ้ยมันมันเป็นเพราะว่าอากาศมันแบบว่าเออ อบอ้าวมันร้อน
แต่อันนี้ไม่มีเหงื่อเลย
มีหนูก็ออก
คือจริงๆแบบ ตัวเองไม่มีเหงื่ออยู่แล้วเนาะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหงื่อแต่ผมแบบ
ไม่มีเหงื่อเลย
แต่ก็บ่ดีเลยบ่มีเหงื่อ บ่มีเหงื่อเลยมันก็บ่ดีเรื่องเรื่องสุขภาพแต่ว่าสำหรับร้องเพลงนี่มันดีอยู่มันไม่เลอะ มันบ่เป็นทรงยากคือข่อยไหมข่อยขึ้นไปร้องเพลงนี่ <laughs> บางทีเหงื่อแล้วไหลเข้าตาเนี่ย น้ำซุปมาแล้วครับผม น้ำซุปมาแล้วครับ ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีร้านแบบนี้ อยู่ที่กรุงเทพ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยแสวงหาเรื่องกินเท่าไหร่ หาแบบหาร้านอย่างสินะคือมีอะไรก็กินอันนั้นเป็นคนที่กินเยอะอยู่แต่ว่ามีอะไรก็คือกินอันนั้น ขอบคุณของฝากจากพี่ๆแม่ๆนะครับทุกๆบ้านเลยที่ไปให้กำลังใจคือคือไปงานไหนกับผมมีรถสีไซเหรอแล้วรถมันก็มีแต่แบบเสื้อผ้าเนาะเพราะว่าเราเรา รอบนี้ต้นนานเหมือนกัน ไม่ได้กลับบ้านก็เลยต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะ
แต่ แรงก็
เก้าวัน เออแล้วทีนี้ก็เลยแบบ ของมันกระไรแล้วทีนี้ของฝากก็ล้นดีใจแห้งแต่ก็ได้แบ่งปันให้กับน้องๆในทีมงานกินนะครับขนมหรือพวกอะไรแบบนี้ฮะนักดนตรี กิน นี่คือจริงๆเลยคือวันนี้บอยบอยหน้ามืดจะเป็นลม แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเราบอกแฟนคลับได้ไหมว่า เฮาเฮาบอกแฟนคลับได้บอกว่าบทไทยลูกจริงๆนะคิดในใจแต่ยังไม่ได้พูดกับใครนะครับเพราะว่าส่วนมากพี่ๆที่เห็นก็คือแบบตามทุกวันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้บอยมีความรู้สึกว่ามันมันเหมือนจะวูบเพราะว่าไม่ได้นอนเลยไม่ได้นอนเลยนะครับแล้วก็งานมันหลายต่อ
หนูก็ไม่ไหวเพราะว่าต้องใส่
อืมอันนี้ก็ไม่สบายแล้วทีนี้คือพ่อเห็นแบบแฟนคลับถือถือขนมถือเค้กถือ ของฝากถืออะไรไปเยอะแยะมากมายเนี่ยมันกระทำใจบ่ได้หรอ
จริงๆก็อยากถ่ายนั่นแหละค่ะแต่ว่าทีแรกก็ว่าอยากจะขอนะ
อืม มัน เราก็แบบว่าเขาเขาคือขอเพิ่นก็เข้าใจอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เห็นอยู่ว่าเขาเมื่อยแต่ว่า เราไม่กล้าเลยพอเห็นของฝากเห็นแบบทุกคนแบบเหมือนกับคือแค่ทุกคนมาเนี่ยเราก็ดีใจแล้วนะครับแต่แบบพยายามบางคนแบบ ไปซื้อของที่เขามักเนาะ หมากบัวกับนี่ไม่ไปหาซื้อใส่บัว
กวง
หมากบัวทั่วต้มนี่ยังสิแนวข่อยมักมูเจ้าก็หามาให้
แอบหมู
แคบหมู
ตัวต้ม
ไอ้มันได้กิน แนวมักเนาะ
กระเทียมหน่อยค่ะ น้องคะขอพี่กระเทียมพี่ตอนนี้เราที่กระเทียมหมด
อรดีแบบ เน้นเลยครับ
ไม่อันนี้ของพี่
เออพี่ชอบ
เก็บน้องเขา มีปัญหาค่ะเบิร์ดไซเต็มอยู่นี่น้องเขาบอก <laughs> น้องเขามีปัญหากับหนูค่ะ
เรามากันเด้อ
น้องคะ น้องคะ น้องเดี๋ยววันนี้นอนที่ห้องเลยนะให้ลงไปนอนที่นู่น อย่างแม่
เดี๋ยวนี้ที่บ้านห้องผม
อืม
โอ้ย บินมันสลับกันเอามาเลย พี่ง้อรู้ทำไมยกเอง
มีอยู่แล้วเอาเอามาผิด
อ่าครับผมอ่า
มีคนได้สั่งเลย
เอาแบบมืออาชีพเขานะฮะเพราะว่าเป็นร้านประจำเลย
แต่ตอนนี้อยู่ที่สาม
บอกเมื่อวานตัวเองก็มา
มากับพี่มากับไม่ไปไหนครับเพราะว่า โอ้ย
อืม
อันนี้
ดูลีลาการ เตรียม กินนะครับของมืออาชีพ โอ้โห
เมื่อวานเพื่อนน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะคะ
ผมไม่ชอบกินผักผมชอบกินหญ้าครับ
อ่า อันนี้อย่างนี้วากาเมะ
มาหิวแต่น้องปันเหนียวสัน <laughs> ทำลายคนที่กำลังนอนอยู่เดี๋ยวนี้ ที่มันเน้นผักเน้นอย่าง สามสันนะว่านลงไป
น้องพี่จังว้าย เอามาแล้วเหรอบอกเขายังบอกเขายัง
บอกแล้วครับเขาเคลียร์โต๊ะไหนไม่รู้โต๊ะนี้ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าให้มาให้ครบก่อนค่อยบอก
เย้ ปอบไม่ไงหัน วันนั้นพี่ไปได้โต๊ะที่สิบเอ็ดค่ะครับผม พี่ดวงกมล หิวรอบดึกเลย
ลองโกรธคุณพูดกันหน่อย
หอยแมงภู่ของโปรดเป็นคนที่ชอบหอยทุกอย่างเลยหอยแครงก็ชอบหอยแมงภู่หอยนาก็ชอบนะครับ หอยหอยอันน้อยหน้าบ้านเขาไหมหอยขมก็ชอบเอาจริงพี่เป็นเอา
ยังไม่อะไร
อย่าคิดลึกเอาอันนี้พี่พูดพูดแบบนะพูดแบบซีเรียสนะนี่
เขาบอกว่าเขาชอบกินหอย
พี่บอกพี่ชอบชอบไม่พี่พูดเป็นทางการนะนี่
เอาหนูก็ไม่ได้มีอะไรพี่
ไอ้หอยหวานมาครับ หอย
หอยหลอด
เออหอยหวานคือจังหอยทากการแซ่บ
ค่ะบินสลับโต๊ะค่ะ ทัวร์มาหมดแล้วค่ะ ขอไม้พายด้วยครับ โอ้
เราหิวเขา
เออป๋า น้องพนักงานบอแคร์ว่าอย่างดอกแค่ว่ามาอีกแล้วแค่นั้นเอง พี่มาอีกแล้วอันนี้คือสั่ง
มานี้เลยเหรอ
มาบอแม่ป่าจองโต๊ะเราเพิ่นเปิด ดาวดาวดาว
กินนอก
โอ้ ป๊าป๊าซีฟู้ด
โอ้โหนี่ครับทุกคน
โอ้โหข้าวโพด
ข้าวโคตรพะนะ
ได้เลย
อืม
สุกยัง
น้องนะมากินนะคะไม่มาสุกมันสุกแล้วค่ะ
สุกไม่สุกก็กินพี่หิว
ปลาหมึกมันสุกแล้ว
หนูหลับยังไม่ได้
มาแล้วค่ะ
เอาหมูมากินหนูกิน
แป๊บนึงนะ
ที่รัก
ไป
แกะหอย
อุ้ยขอโทษ เราหิวเราหิว
หล่นหัวนะแม่คอยสามสั่งจะไล่อย่างเงี้ยก็ได้
พี่ขอชีสหนูหนูไม่กินชีสอ่ะ
สามอันนี้
ฉันหิว บ้านยังหนู
อยู่กับบวชที่นะครับ
เสียงหนูเป็นเป็ดเลยเหรอ อ๋อแกไม่ไหวอะไรนะกินเลย ว้าวอืมไหมอืมคำแรกอ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
เอาไอเนี่ยสามจานคือไอแล้ว เริ่มเลย
แอลอยากมากินลายมือแล้วเด้คนนะ ฝั่งนี้ เพิ่นอ่านวังหันเอา ต้มมาม่า คิดถึงอีกแล้วพี่อลิส
เออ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  เออเออลูกหูมันลูกหูมันลูกหูมันอาจารย์ลูกหูมัน เดี๋ยว จริงถ้าลูกหูมันมันจะเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว หนึ่งพันห้าร้อยคนจอบอะค่ะ ทุกคนกำลังจอบอยู่ค่ะอ่ะ มาใกล้ๆคนนี้ค่ะ บอกว่าทุกคนกำลังจอบหนึ่งพันห้าร้อยคน เอาก็จอบได้ไงว่าแบบ ขอสองสองได้หนึ่งขอหนึ่งได้สองทุกคนพิมพ์มาคุยกันได้นะคะ นะคะคนกินเขาคนกำลังหิว โอ้ อืม เมื่อไหร่จะเช้าฉันจะไปกิน เอ็ม เค อ่ะ พร้อม
ก็ไม่น่า
ขอขอไอ้นี่หน่อย ถ้วยถ้วยเออ ไม่หนูจะทำให้
พอพ่อเลย
เอาคนก็อยากอยู่น้ำอีกล่ะพาเพิ่นมาเหรอ
ยันจะมากินบะงามเนี่ยอ๋อ
โอเคได้นะ
แม่แม่สายบินคือมานอน มันมันมันปิดกั้นคอมเมนต์
เราต้องดูจากโทรศัพท์อีกเครื่องนึง
ครับ
ไอเลยหนู ไอดังเส้นอ่ะ
อ่อนแอก็แพ้ไปลุกขึ้นตรงมามาก่อนพ้นมา อ่าดูแลตัวเองเด้อผู้ใด เขามาเบิ่งแล้ว
เอาเลยบันนี้ บอสกินเป็นตัวแซ่บ แม่พอง
จังไหนจังสินอนหลับมาหิวแถวบัดนี้ครับมัน กินรถค่ะ ตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาเห็นยังกินสักอย่างอ่ะ
อืมงานนี้เกิดเป็นขึ้นฟ้านี่เห็นไหม
ครับ กุ้งที่บะหมี่มัน
มีค่ะเอาไหม
ไม่เอาหรอกนะเป็นตะกุ้ง
วันนี้จ้าไม่ไหว
เปิดทั้งคืนบ่เขาเปิดทั้งคืนใช่ไหม
เปิดถึงตีห้าค่ะ เที่ยงวันถึงตีห้า ตีสี่ครึ่ง มันลด แย่งกันเข้าห้องน้ำมันเนี่ย
เหมือนมีกล้อง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มันไปทางโน้น ไปเลยครับ นี่จวง ตั้งใจเป็นอย่างตลอดเวลาแบบนี้แบบนี้
อะไร
ไม่แม่
ถามเดี๋ยวมัน กินไปไปมันหน่อย
อืม
ใคร
แบบนี้ว่าไรเนี่ย
ก่อนก็เหลืองจะวิ่งก่อนฟ้า
โอ้โอ้
ตอนมีห้าคนเนาะ
บอ
เกี่ยวไปกันแท้
เนี่ยเราไปกันแค่ไหน
เออมันต้องเก็บไว้พิจารณาแหมมันก็ต้องเป็นกอของไม่มาไม่มา
โมมา
มาบ่ได้ นี่หัวยังอยู่ แค่กูวางมาบ่ได้คือ เออ
มาม่าต้องเข้าแล้วเข้าเลยครับนี่
อืม
พรุ่งนี้เจอกันสายจอบเงียบๆให้กำลังใจทุกที่
ปลาหมึกข้าวต้มน้ำ
ใกล้ไกลไม่ใช่ปัญหาขอบคุณครับ น้องเสียงแหบยูทูบแต่ก็ยังร้องเพลงได้เพราะ
ไม่ยุบเลยเนาะวันนี้
วันนี้หนักอยู่ มีอัดรายการด้วยเนาะห้องใหญ่
ตอนแรกที่เข้าไปซ้อมครั้งแรกอะหนูยิ่งกลัวแบบเสียงจะหายไปเลย ป๊าดคนบลดเลย แบตเตอรี่เหลือน้อยมากแล้วเมื่อกี้ <laughs> ที่นั้นมันมาแบตเตอรี่เหลือน้อยมาก
บอกหน้าการบอกไปก่อน
ลวกไหมหรือกินดิบ มาใหม่ลวกอยู่
แต่ชอบประมาณนี้
ใช่ครับ
ไหมยังไง
ใครบอก
ไม่ไม่
ไม่ไหว
แต่เมื่อกี้มัน
เดี๋ยวกี้อย่าง
แม่บ้านหมูที่เป็นไข่ ทีมันแล้ววันนี้มันติดก้นบอกคน
อืม
เหมือนลาวาเลยเหรอ
ลอง
รอวันที่สี่
ผมส้มผมม่วง ตัวผมผมสีส้ม
วันที่สี่เราเล่นที่ไหนนะครับ
เอาขึ้นนะ
อ๋อแถวบางใหญ่เหมือนบอ พุทธมณฑล
ไม่รู้จะไป
พุทธมณฑลสายสี่ค่ะ
นคร
ใช่ค่ะเกือบนครปฐม
ไม่รู้หรอ หมายถึงว่าไม่เรียนเหรอ
โอ้ ชอบความดูแลซอเวลาตักอาหารให้
มันมันเป็นอะไรอันนี้จะเรียน
ไม่รู้ว่าไก่
มันเหมือนหมูเด้ง มังสวิรัติค่ะ เวลาเห็นพ่อ
โอ้ยคนนี้ผู้ดีคนใจกันได้ไหม
เอาอะไร ติดนะ อยู่ใส่วะ ปากกาอยู่ไหนอะ
ไม่กินแมงกะพรุนกินแล้วดู
ปากกาอยู่ไหนก่อน
ปลาไม่มีหรอ
คุณครูครับ